ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้เรามีเมนูขั่วดึกครับผมขั่วดึก ขั่วหนูครับ หนูจากการไปสั่นตอกมาครับผม เมนูขั่วดึกนะเรานะวันนี้นะครับ อยู่กับจานเสือครับผม เดี๋ยวให้จานเสือเพิ่น ร่นหนูกันครับผมเดี๋ยวเรากันไปสับแล้วก็ไปขั่วกันครับผม เมนูจวดๆครับวันนี้ ครับตอนนี้จานเสือแล้วก็กำลังร่นอยู่เดี๋ยวเราหาผักกัน ครับเครื่องครัวก็นี่แหละครับเก็บเอา บ้านก็ ซื้อไว้กินครับ ซื้อนำแน่ ซื้อไว้กินนำครับ นี่ก็บ่ออกไปซื้อเราก็หาเด็ดเอานำหมู่นี้ หอมบัวของ ครับ ได้แล้วต้นหอม จากหอมสวนหน้าบ้านของเราครับผม ใบกะเพราก็ได้แล้วครับเก็บมาแต่ป่า เป็นกะเพราแบบ กะเพราอันนี้เลยกะเพราแบบ กะเพราป่าเลยครับผม เป็นกะเพราป่าเลยนะแบบเผ็ดๆเลยครับผม เดี๋ยวผมขอไปซอยผักก่อนครับให้จานเสือแล้วก็แล้วร่นหนูไปกันเดี๋ยวกันมาสับกันครับ ครับผม นี่ก็เครื่องของเราครับผม มีพริกแห้งครับกระเทียมตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดครับผม แล้วก็ ต้นหอมครับ ที่ขาดบ่ได้นี่ครับ กะเพราป่าครับผมเผ็ดซูซ่าขนาดเลย มาเอามาเฮ็ดเมนูกันครับบัดนี้ ขอตำเครื่องก่อนครับผม พริกแห้งใส่ลงไป กระเทียมใส่ลงไป ตะไคร้ใส่ลงไป ใบมะกรูดใส่ลงไป เครื่องของเราตำแหลกเรียบร้อยแล้ว เราก็ ลงไปขั่วครับผมขั่วหอมๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง เครื่องของเรา พอเหลืองได้ที่แล้วบัดนี้เราก็จะเอาหนูลงครับได้ที่แล้วได้ที่แล้ว ของเราก็ได้ที่แล้วหนูใส่ลงไปเลย ใส่บัดนี้เราก็จะปรุงนะครับผม ชูรสครับชูรสใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะน้ำปลาใส่ลงไป ซอสใส่ลงไป น้ำตาลนิดหน่อยครับผม น้ำตาลนิดนึง หวานลายไปเลย ครับพี่น้อง หน้าตาของมันสีสันของมันก็จะน่าอร่อยมากเลยนะครับท่านผู้ชม พอปรุงรสเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาน้ำเติมจักหน่อยครับผมเอาน้ำเติมสักนิดนึง น้ำลงไปนิดหน่อยครับ เพื่อบ่ให้มันแห้งหลายครับผม น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกครับ แก่ละ เอาให้มันสุกๆจักหน่อยครับผม ให้มันสุกนิดหน่อยนี่ก็เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วครับผมขัวเด็กอีหลี <laughs> เกือบ6 ทุ่มแล้วได้แบบนี้ เด็กที่เขาแหละ6 ทุ่มครับนี่เขาเที่ยงคืนพอดี
ดึกๆมันยังแซ่บ
อ่ะได้ที่แล้วครับบัดนี้ ได้ที่แล้วเราก็เอาผักลงครับต้นหอมครับผม ผักหลายๆหลายอยู่ครับผักแต่ว่าเดี๋ยวมันจะยุบลงแล้วพอดีครับผม กับใบกะเพราป่าของเราครับผม กะเพราป่า กับ ต้นหอม ครัวข้างบ้านครับผม
อืม แบบนี้เลย
ได้การไหม อร่อยไหม
อร่อย
โอเคนะ เดี๋ยวเราไปหาอยู่หากินกันครับบัดนี้
ในการแล้วนะ
โอเคแล้ว จวดครับจวด ชิมมึงจากบาทก่อน คำ บ่ใหญ่ไปไหนดอกมันสิลวกลิ้น <laughs> เดี๋ยวกัน เอาเลยเด้
กรอบพอดีแซ่บเลย มันบ่แข็งนะ บางเจ้าแข็งนะ
มามาครับพี่น้อง ขั่วหนูขั่วหนู ขั่วดึกครับผม 5 ทุ่มกว่าเกือบ6 ทุ่มแล้วดึกอีหลี สุดยอด ได้การ ใบกระเพราป่า สุดยอดครับ ในการสุดยอดเลย มาครับ พ่อแม่พี่น้อง มาจวดนำกัน
โอ้ยโอ้ตกใจ
อืมเนี่ยแบบเนี้ย
นั่น นะ
อะไร
แซ่บๆนะ
ขั่วหนู
ยังขั่วหนู
มา เอาจารย์มา
แซ่บๆเลยนะวันนี้นะ
กินเลยกินแล้ว กินแล้ว
ขออยู่อ่ะ
สุดยอด ขืนยุบเลยนะเจ้า
ลอยมาเงียบๆเลย
ช่วงนี้บ่ได้ออกตกปลาครับ ออกตกปลาบ่ได้ มันอากาศมันเปลี่ยนครับมันหนาว ปลาบ่เข้าเลย ยังบ่แม่นมืออาชีพคือเจ้าครับ เรามันบ่ค่อยมีเวลา มีเวลาแค่วันอาทิตย์อย่างเดียว ไปก็ ไปโนเนมเอา คือเขาเจ้าแบบไปอ่อยไว้ตลอดเขาเจ้าก็ได้ คลิปที่แล้วที่ว่าไปนำกันน่ะ น้าเพิ่นช่วงเช้าเพิ่นได้5 โล ปลาสร้อยครับ5 โล แล้วซุมผมไปนั่งเบิ่งซื่อๆ <laughs> ไปนั่งให้กำลังใจ ข้าวร้อนนะวันนี้ ข้าวร้อน พอแล้ว
ปล่อยแล้วนะ
ข้อยก็สู้ต่อนะ ครับพี่น้อง นี่ก็คำสุดท้ายแล้วครับ เผ็ดแห้งมานี่ เผ็ดมาเจอฮ้อนแล้วบัดนี้ โอ้ขี้มูกไหล เอาแนวแก้เผ็ดลงไป บ่ได้ ลาไปซ้ำนี้ครับ ลาไปซ้ำนี้แบบเผ็ดฮะ ลาไปซ้ำนี้ครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ